บนเตียงก็อยากให้นอนได้อะคือแบบนั่งอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ๆ มีผ้าห่มอะเนาะ
เอาเป็นเดอะซิมไหมล่ะ
นอนหนุนตักเปล่าหลง
นอนเพื่อนอนนอนเพื่อแบบฟื้นฟูพลังงานฟื้นฟู
นะหลง
อะไรนะครับ
เรซิน
นอนหนุนตักหรือเปล่า
ค โอ้ ถ้าระดับอยู่ในบ้าน สองต่อสอง แล้วยังมานอนหนุนตักอีก อย่าเรียกตัวเองว่าผู้ชายเลยครับ
<laughs> หลงกินแล้วกัน
ใช่ไหมคุณมะเขือ กูหาพ่อ
หนุนตักแบบหนุนตักอะหนุนหนุนตัก
หนุนตัก
นอนจับมือกันหรือเปล่า
ใช่
หนุนตัก
หลง
ๆ ใช่
ทำไมหลงชอบไปไกลจังเลยอ่ะ
นอนจับมือกัน เขาจะต้องมานอนจับมือกัน
เพลงมันร้องยังไงนะ
ก็ตรงตามนิยามหลงคนเหี้ย
ใช่ครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมคนดีนะ
นิยามไงนิยาม
หนึ่งหมื่น บาท เอ๊ย หนึ่งหมื่น
ซอด่าได้เก่งมาก
บ้า
อ๋อ
ไม่ได้ด่าหลงเลย
อยากได้ หนึ่งหมื่น อะ ตอนนี้เรามีเท่าไรแล้วอะ มันดูยังไงเหรอแปดพันเท่าไรนะ
นั่งนั่งจิบชาบนภูเขาดีกว่า
เรามีทั้งหมด แปดพัน
เสร็จพี่นัท
แปด
พอ
โอเค
ผ่อน
ได้เวลา
แปดพันสอง โอ้โฮ อีกไกล
หลงต้องวางไอ้ไอ้ผ้าใบสิอยู่ในบ้านเยอะๆจะได้แต้มเยอะ
<chuckles> ก็คือประตูมันก็เปิดได้แค่ฝั่งเดียวแหละ เราจะเอาเปิดเข้าหรือเปิดออกดี
ๆอืมใช่
เราก็เอาเปิดอย่างงี้แหละเนาะ แล้วเราก็วาง วางไฟมา ปั๊บ ๆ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  ไม่ได้นี่หว่า เราต้องวางจากอันนี้ไปนี่ ปั๊บ ๆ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 แบบนี้
มันน่ามีไอ้ไอ้นี่นะแบบว่าพื้นพื้นถนนน่ะ
มันไม่เท่ากันนี่ ใช่ไหม
พี่หมี
มันไม่เท่ากันน่ะ อ๋ออะไรเนี่ย
หลงก็เปิดไอ้นี่ดีหลง
ใช่ อันนี้มันต้องเปิด
เปิดเปิดเส้นน่ะเปิดเส้นมองพื้นโอ้โหแสงออกนี้จะมองเห็น
ไอ้ก๊อฟยังอยู่อีกที่ไม่ใช่ก๊อฟ
นี่ไงเราก็
เอาเลยออกมาแล้ว
ปรับเป็นกลางคืน
เออปรับเป็นโหมดกลางคืนได้นี่หว่า
เอาเลย ออกแล้วเหรอยังอยู่อีกที่หนึ่ง
ออก ออกออกเกมแล้วด้วย
เอ้าทำไมรีบออกไปยังอยู่อีกที่หนึ่งไม่ใช่ไง
รู้สึกว่าเหนื่อยล้า
อ๋อ
หลงวางแนวเอียงไงมันเลยมองยากหน่อย
เธอเหนื่อยล้า
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่แนวเอียง
ผิดหวัง
มันจะไม่รับกับทางลงตรง ตอนเวล ห้า ไง เนี่ยเห็นเปล่า มันต้องลงมาชายหาด
ลอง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 ไม่เป็นค่ะพี่ปิ๊น
อ้าวว่า เพลงเก่าไปสินะ
แก่ไปค่ะ
แค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิด
ถึงจะเป็นตายหรือเปล่า
เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
พูดและเปิดใจ
นั่นไงร้องได้แล้วเห็นไหม
เอาว่ะ
ป้าล่าหุยชา
มันเป็นเพลงโฆษณาด้วยนะ เนสกาแฟ
เป็นเพลงโฆษณาที่บอกอายุ ใช่ไหมคุณวิทย์
อะไรนะครับ
เป็นเพลงโฆษณาที่บอกอายุได้เลย
ฝากรอยเท้าเอาไว้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันยังใหม่อยู่ครับ
อะไร
เพลงนี้ใหม่ไหม
ใช่มันยังใหม่อยู่ผมว่ามันเพิ่งผ่านไม่กี่ปีเองนะ ไม่ใช่เหรอ
มันไม่รู้สิ <laughs> มันดูเก่าไปเลย
นี่ต้องเพลงนี้นี่
ทำไมข้างนอกหลงวางได้สี่พันสองเลยเหรอ
เพลงนี้
เดี๋ยวทุกคนจะได้ดู
ใจคนไม่แน่นอน
Apex เวอร์ชันฝืนๆนะฮะว่ามันจะกระตุกไหม
ย้อนเธอ
โอ๊ย เวอร์ชันฝืน ๆ
มันจะกระตุกตะกุกตะกะตะกะตะไอ้ลิ้นผมไปละตะกุกตะกักไหม
ฝืน ฝืนขนาดไหน
ทิ้งแม้แต่ความรัก
ฝืนเล่นจนภาพกระตกแล้วดูไม่ได้
เฮ้ย ถ้างั้นก็ไม่ใช่เรียกว่าสตรีมเมอร์สิ ใช่เปล่าพี่ปิ๊น
ภาพผมเล่นน่ะไม่กระตุกแต่คนดูจะกระตุก
ไอ้ไอ้กระรอกจะหนีไปไหน
ใช่ฉันไม่เสียดายแต่มันคงต้องเป็นไปด้วยฝื
ไอ้ตัวเสือก
น
เพลงเพลงเนี่ย
และทรมาน ในหัวใจ
กูเดินดีๆแล้วชอบเสือกนี่ ยิงระเบิดไปซะ
ไม่ได้เนาะ มันต้องเป็น มันต้องเป็น สอง เสาแบบนี้ มันถึงจะได้ อันนี้ก็เป็นเสาเดียว
อะไรสองเสาเหรอ
ดูดปึ๊บ สวย
ใจคนไม่แน่นอน
เอาว่ะ เป็นไงแล้ว ใจคนไม่แน่นอน
เก่าเก่าพอไหมเก่าพอไหม
เก่าโคตร
เก่าพอไหม
ได้อยูๆ
เจอ่แล้ววิชาประหลาดตัวแรก ยิง
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ครับ
เฮ้ย
ทีนี้มันออกตอนอยู่ปสอง
ต้องค่ะ หลงมันกดออก
ไปลงดันกันดีกว่า
มันกดออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดกลาง
อ้าวเหรอมันกดออกได้เลยเหรอ
หลง
โอ๊ย
หลงกดที่แมปแล้วก็เลือกเป็นเทเวศอ่ะกดวาร์ปออกมาเลย
เทเวทเทเวทเทเวท เทเวท
นี่พี่
เลือกไทยไงเทเวศ
พี่นัทดูหยานเฟยผม พี่นัท
ทำไมอ่ะไม่ดู
ไหน
หยานเฟยผมทีเด็ดแล้วผมบอกเลย พี่ไม่ดูผมน้อยใจนะ
โชว์ดิโชว์โชว์ โชว์โชว์โชว์ไหนโชว์ดิโชว์
นี่ไงโชว์อยู่
อืมโชว์
วิ่งจนพลังงานแดงเลยนะ
เออ อ่า
โชว์ขึ้น
มีตรงนี้ให้ตี
อดเลยอยากไปโอเวอร์โอเวอร์แปดสิบเลยมั้งครับบิซินไว้กูอดเลยวันนี้
อย่างเฟยซีหนึ่งว่ะ
<chuckles>
อดเลย
หยานเฟย ซี หนึ่ง หยานเฟย ซี หนึ่ง
ผมก็ซีหนึ่งหลง
โอ้กูซีศูนย์ยังไม่ได้สักตัว
วายยังไม่ได้หยาดเฟยเหรอวายวาย
เพราะว่าเปิดได้
หลงหลง
ตู้ม
ว่าไงครับ
มีปูให้เล่นก็พอใจแล้วไม่สนใจหรอก
แค่หลงแค่เวลยี่สิบอ่ะ
ใช่
แค่เวลยี่สิบไอเวลาชาร์จตีสามพันแค่เวลยี่สิบชาร์จตีก็สี่พันกว่าแล้วอย่างตัวอ่ะ
ใช่เหรอ
มีมีปูทิ้งทิ้งระเบิดกุ้งใส่หัวห้าหมื่นก็พอใจแล้วอ่ะ
ใช่ใช้รีเฟกกี่ลูกหมดอ่ะ พันกว่า สี่พันกว่าแค่เวลยี่สิบ
เออเอาดี
เออเดี๋ยวรอเครื่องฉีกผมหลักหมื่นสองหมื่นกันเถอะ
ผมไปนี่ก่อน
อุ้ยใครไม่มีหยานเฟยนะอุ้ย
เอาว่ะ อุ๊ย
อุ้ย
เราฟังเพลงหยานเฟยกันเฉยเลย
ใคร เอ้ยใครใหญ่เฟิร์สซีใครใหญ่เฟิร์สซีหนึ่งวะ
กู กู ค ครับผม ครับผม ผม ผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว
หลงไงหลงไง
ผมก็
เลี้ยว
หลง
ซีหนึ่ง
เลี้ยวเข้าเลี้ยว
ยังไป
นะ
เข้าบ้านกูเฉยเลย เดี๋ยว
ผมก็ซีหนึ่งนะ
อุตส่าห์ฟังอยู่เงียบ
เดี๋ยวผมก็ซีหนึ่งนะพี่มันก็โดนผมเหมือนกันนะผมก็ซีหนึ่งนะ
ทำไมไม่ ทำไมไม่ปั้นล่ะทำไมไม่ปั้นล่ะ
ๆเฮ้ย ผมเวล เจ็ดสิบแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
ไม่พี่พี่ผมผมมีตัวอะไรให้ปั้นเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะไปปั้นดีลูกอีกจะปั้น
ผมมีคำตอบครับว่าทำไมไม่ปั้น
ขอปั้นตัวที่ว่าเข้ามาก่อน
ว่ามาพี่ปิ๊น
ทำไมเหรอครับ
ขอคือก่อน
ขี้เกียจครับ
ว่ามาค่ะ
ขี้เกียจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบสำหรับ
ขอบคุณ
Miss Thailand World
คุณ ใช่ ครับ
เป็นคำตอบที่ชัดเจนดีนะฮะ
Universe
อ่าปู่เวล
หวังว่าจะเป็นประโยชน์
เดี๋ยวหลง
หกแล้วอะไม่เล่น
กับทุกท่าน
หลงทำไมอยากเพิ่มทำไมอยากเพิ่มหลงเวลเท่าผมเลยล่ะ
อ่า พอดีผมตั้งใจเล่นมาก
ผมก็ปั้นมาแล้วตอนนี้ใส่ของศูนย์อยู่ไง
หนึ่ง สอง
ตั้งใจเล่นมากนี่คือยังไม่ได้ปั้นใช่ไหม
เอาน้องแบกไว้ ไม่เอา เอาตัวโล่ตัวหนึ่ง
เวลเจ็ดสิบแล้วแต่แฟกไม่หาไงหาแล้วมันได้มันไม่ได้ออฟที่ต้องการไง
อ๋อ มาเราใช้ทีมนี้ลงดันกันดีกว่า
เกลือ ชิปหายเป็นอย่างนี้ลุกไหมเนี่ยหลงดีลุก
หือ
สามเดือนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ลุกไหมเนี่ย
เฮ้ย ผมปั้นได้เรื่อย ๆ นะ ผมบอกเลย
เหี้ย
โอ้ยขัดจมูกเว้ย
มะเขือ
ว่าไงครับ
อุ้ยวันนี้เสียงหล่อ
หรอมะเขืออยู่ในมะเขือมาแบ่งหน่อยเร็ว
เหรอ
ไม่
เสียง
มะเขือ
ค่อยดี
พี่มะเขือก็เหมือน
มะ มะเขือมาแต่อีสเตอร์ไม่มา
ก็เหมือนเป็นฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เสียงอะไรเนี่ย
ใครดูอนิเมะ
เสียงเหมือน
ขอเสียง
อยู่
ขอเสียงคุณมีน้องชีฉีหน่อย
เสียงเหมือนรถประกาศวิ่งอะไรสักอย่างเนี่ย
อุ้ยฉีฉีเวลยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่มี
ครับที
ถ้าเดี๋ยว
กูไม่มี
สี่ครับ
กูไม่มี
เดี๋ยวจีนหนูเดี๋ยวจีนหนูขึ้นสิบสิบปุ๊บหนูเอาฉีฉีเข้าตีละ
ไม่ กูไม่มี กูไม่มี
หลงมีน้องชีฉีไหม่หลงอ่ะ
กูไม่มี
ว้าย
กูไม่มี กูไม่มี
ขิงขิง
กูไม่มี กูไม่มี พูดขนาดนี้แล้วยังจะ
ขิงเก่งขิงเก่งเดี๋ยวเดี๋ยว
กลั่นแกล้งกันอีกเหรอ
วันนั้น
ขิง
หลงหลงไม่ไม่
หลงจะเล่นไอดีผมอยากเล่นชีฉีก็ไม่ได้เล่นวันนั้นอ่ะ
หลงหลงอุตส่าห์เขาเรียกอะไรวะหลง
จะเล่นชีฉีก็ไม่ได้เล่น
เออใครใคร
อุตส่าห์มี
คุณมะเขือ
โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย
คุณมะเขือ ยิงกันใหญ่เลยคุณมะเขือ
ใจเย็นนะพี่มะเขือ
หลงอุ หลงอุตส่าห์มีโลลี่ตัวแรกเป็นตัวแจกฟรีด้วยนะ
<laughs> ไม่ใช่ตัวอะไรไม่ใช่ไม่ใช่สุ่มได้นะแจกฟรี
ใช่ๆ
ต้องต้องถามหลงว่าอ่าเดียวหน้านี่ไม่ได้เปิดได้มาเลยสักตัวใช่ไหมได้ฟรีตัวเดียว
ใช่ ต้องครับ
ก็เหมือนผมไงคุณเจมส์ซิงชิวอ่ะในน้อยกูยังไม่มีเลย
อ่า
เหี้ยตัวเดียว
แล้วเปิดเปิดเปิดไอ้ตู้ถาวรมันก็หลุดมามากบางทีอ่ะ
ตัวนายน้อยนี่มัดแอปเลยนะ
ไม่หลุดเลยนี่ ตู้ถาวรมันหลุดของผมไม่ได้นี่มาตู้ถาวรอ่ะได้ลิซ่ามาซีสองแล้วก็ได้เคยะมาซี
อุ้ยอุ้ยลิซ่าซีสองอู้ไม่ธรรมดา
เคยะ
เคยเคยหลุด
เคยะซีหนึ่งแล้วก็แอมเบอร์แอมเบอร์ซีหนึ่งผมอ่ะ
เคยหลุดแอมเบอร์มาตัวเดียวอะที่เหลือนี่หลุดในน้อยมาสี่ห้ารอบ
ตู้ถาวร ตู้ถาวรได้เคยะซีหนึ่งไอ้สัตว์ที่หกเป็นยังไงกูอยากเห็นว่ามีคนมีเปล่าวะ
<laughs> น่าจะมีอะเพราะว่า
มีมี
เล่นกันอะ
คนคนมันเติมเปิดอะแบบว่าเติมเป็นเหนียวอะ
ซีหก เอาจริงว่าต่างประเทศเขาเล่นกันนะ ซีหก อะ
มีมีเหรอ
ใช่
ใช่ครับ ต่างประเทศเขา เล่นเป็น Main Kaeya เลยนะ
มีคนคนไทยฉัน คนไทยฉันเห็นอยู่ช่องหนึ่งจำไม่ได้ละเขาเขามีพวก
Main Kaeya อะ ผมบอกเลยว่า Kaeya โหด
เขามีพวกเริ่มต้นอ่ะซีหกหมดเลย
ใช่ Kaeya โหดมากนะ ทำเป็นเล่นไป Kaeya โหดจริงนะ สกิลก็ cooldown ไว
เคยะซีหกนี่โรซาเลียสู้ไม่ได้เลยนะ
ของพี่ช็อตของพี่ช็อตตี้ของพี่ช็อตตี้ลิซ่าซีหก
ใช่ๆ
พอลงพอลิซ่าลงมาจะ
ของช็อตตี้นะ
ลงมาเราจะมีสายฟ้าระเบิดใส่ระเบิดใส่ไงลงสนามไง
ของช็อตตี้ซีหกเลยเหรอ
อ้าวก็ก็เขาเขาอลิซ่าลงมาแล้วมันมีสายฟ้าระเบิดไง ทีหก
ช็อตหัวทิ้งหัวไหม้แล้วมั้งเลย
เพราะว่านามบัตรลิซ่าสวยมากเลยอยากได้
ต้องปั้น
ต้องจัดแล้วซอ
เดี๋ยวต้องทำแลบเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเต็มสิบเดี๋ยวนายน้อยกับจีนก็จะบอกลาตี้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่เสี่ยวผมจะสิบแล้วไงเห็นป่ะเสี่ยวผมไหม
อืม ใส่ไม่ใส่เสียแปะ
โอ้ แรงมาก
อันนี้หลงหาแล้วแล้ว
หาที่แบบให้ถูก
แรงแรงนะเพราะว่าพรสวรรค์สามหรือสี่เองมั้งอันสี่อ่ะ
อืม แรงมาก
จ่ายเฟยจ่ายเฟยมันแรงหมดแล้วอ่ะทำไมเวลยี่สิบประมาณตีมาสี่พันห้ามั้งพาสสี่
ซอเมื่อวานเกลือมากเลยซอ
อันนี้แฟกอยู่ อันนี้แฟกอยู่ลูกไง ลูกลวงไปไง
เหมือนสมองจะปิดทำงาน
หา หาอาทิตย์แปดน้ำแข็งเกลือมากเลยเมื่อวาน
เฮ้ยกดไปดิสิ้นที่มีกดไปดิ
กดจนร้อนเกมบอก
กดไปดิ เข้าใจจะได้เข้าใจความรู้สึกพวกผมกันพวกก๊อปพวกหลงเนี่ยเข้าใจทันทีว่าความรู้สึกเป็นยังไง
แปดร้อยเก้าสิบ
ได้เข้าใจ
เรซิน ไม่มีโบนัสไฟสักชิ้นครับ
จะได้เข้าใจ
บอกเลย
จะได้เข้าใจ
แปดร้อยเก้าสิบ
ฉันไม่อยากที่เจอ
โบนัสไฟไม่ออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
พอกูจะหาบนรถไฟได้จะหลงไงใช้เวลาโคตรนานหมดไปไม่จำไปหมดเลยนะ
ก็ออก ออกออกมาน่าจะออฟมันไม่สวยเท่าไหร่
ไม่ออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เออของผมออกบนรถไฟอ่ะไปออกไม่ออกไม่กายภาพ
อืม
ความจริง
เอากายภาพได้บนรถไฟ เวียน
ที่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
พี่ปิ๊นสตรีมยังครับ
ลิงอยู่ไหนแล้ววะ
อ่ะพร้อมจะฝืนแล้วครับ
พร้อมจะฝืนแล้วใช่ไหมพี่ ผมขอลงดันอีกสองรอบได้ไหม เดี๋ยวเราเล่นด้วยกัน
ได้ครับได้ได้
อุ๊ย หมื่นห้า
ไป stream Apex แล้วพี่
อ่า
ใช่ครับผม
ละลายไงเมื่อกี้
อ่างั้นพวกพี่เล่นไปเลยนะเพราะว่าผมจะทำแฮงเอาท์โนเอลให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่นด้วย
อืม โชว์ valkyrie ตัวใหม่
โอเคครับโอเคครับ
อู้อู้ละลายละลาย
คุณปิ้นโชว์วอลคิรี่หน่อย
ติตู้ม
โอ
ผม้ลด เอฟ พี เอส ไม่อยู่ที่สี่สิบแปด แล้วมันพอได้อยู่ ไม่รู้ถ้าปรับไปห้าสิบกว่าจะรอดไหม
ได้ เดี๋ยวผมเล่นไป ผมดูสตรีมพี่ไปก็ได้ ผมสไนว่ะ
ทนายว่ะ
หมื่น หมื่น หมื่นพันว่ะก๊อฟ ว่าไงวะ กับการชาร์จตีของเขา
งั้นหน่อย
อุ้ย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 
ตาย ไม่ตาย มันมีโล่โนเอลแบบอัตโนมัติอยู่
เอ่อ
โอ้โฮ คุณมะเขือยิงสะใจมากอะ
พี่ช่วยผมหน่อย
ผมบอกเลย
พี่พี่ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย เอ่อไอคำตอบเนี้ยเราควรจะตอบอะไร เอา
ต้องถามคุณมะเขือครับอันนี้เขาเรียนมาก
อุ้ยพินเมเกอร์ใช้ยากจังวะ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งถามว่าอะไรข้อหนึ่งถามว่าอะไรข้อหนึ่งตอบอันนี้แวร์
ไม่ใช่อันนี้ที่มันจะได้ของผม
สเต็ก ตอบสเต็ก
เอาวันไหน
ตอบสเต็ก สเต็ก
เดียวมันต้องสเต็กจ้ะ
ไม่เดี๋ยวอันไหน มันมีคำตอบสี่อัน
อะไร มันถามมันถามว่าอะไรล่ะ
ต้องคิด อ่าโนเอลพูดว่าต้องคิดให้ทันกันใน นี้มีอันไหนที่ต้องการสภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างพิเศษและ
ก็บอกว่าอันที่หนึ่ง
รีแอสเตอร์
เออไบเตอร์เขาบอกอันที่หนึ่ง
ใช่ใช่กาย
กูก็บอกอยู่
คุณน้อยเขาจำได้หมดเลย แต่คุณน้อยแกล้งผมนะผมจำได้เหมือนกัน
แกงอะไรอีกแล้ว
จำได้ ผมจำได้
แกงหม้อใหญ่ แกงอร่อยด้วย
ใช่กูก็ว่าทำไมกูไม่ได้รูปไอ้เสื้อเขียวสักทีวะ
แกงอะไรอะแกงส้ม
ตอบ ปั๊มหมื่นหนึ่ง
ข้อสองข้อสองตอบไปนี่ลบ
ตัวอา
ตัวอา
โดนพี่นัทหลอกให้ตอบคำถามอยู่
ให้ตอบถูกดิหลงอ่ะกูหลอกให้มันตอบถูก
ไม่พี่หลอกให้ผมตอบผิดข้อหนึ่ง ผมได้กลับไปห้อง
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้หลอกมึงนี่หลง มึงนั่นแหละ
จริง
เดี๋ยวผมต้องตอบผิด
จริง
ผมต้องตอบผิดเอง มึงนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่ นี่ไงหมื่นสองไม่ดิโหดปะล่ะโหดจัด
ข้อสามตอบคอควาย
พี่ผมอยู่ข้อสองอยู่เลย
ข้อสองตอบลก R ตัว R
ใช่ครับตัว
ไม่รู้
คุณมะเขือตัวใหม่เป็นไงบ้างครับ ลองเล่นยัง
ลองแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ โอเคไหม
บินได้ด้วย
น่าจะเล่นยากดี
เล่น
มันบินได้ด้วย
ก็ไม่ยากนะ เล่นง่ายอยู่ แต่ว่าตอนอยู่กลางอากาศบินไม่เร็วเท่าไหร่อ่ะ มันยังโดนยิงได้
โอเคเยอะ
อ๋อ
โอเค
ข้อสามตอบตัว R ตอบคอควาย
สามารถเพื่อนบินได้ด้วยนะหลง
คิดดูคอควายเป็นยังไงอ่ะงอคองอ
เข้าเกมหรอ
หลง
ครับ
ตัวใหม่สามารถพาเพื่อนบินได้ด้วยนะ
หาเพื่อนบินได้ด้วยวะ
ขอ อันนี้กอไก่นี่คอไข่แสดงว่าคอควายก็คือ
ข้อสามนะควาย
อันนี้
เฮ้ยสวยมาก
อะไรสวย
นี่
ดอกไม้อะ
อ๋อ ดอกไม้ปู่เมื่อกี้อะเหรอครับ?
มันพาเพื่อนบินหนีแล้วก็กระโดดลงมาใหม่ได้อะ
มาเลยสิครับ
สามต่อพอควาย
ไอ้เหี้ยเอ๊ย ตากูจะปิดจริงจัง
กาย
จะปิดก็นอนเถอะเกิดผล
ไม่
ปวดร้อนคืออะไร
ต้องถอนให้ถึงที่สุด เยี่ยวยังไม่เป็นสีเขียว เรายังไม่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวไม่เขียวจากอะไร
เขียวจากการอดนอนครับ เคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่ง
มึงก็ stream มึงก็ stream ดิหลงยากอะไรวะ
อดนอน อดนอนจน จนปัสสาวะไม่ออกอะ เคย จ เคยเป็นเปล่า มีใครเคยเป็นมั่ง?
ไม่อะไม่เคย
เคยเคยปล่อยกูเคย
เคยเคยเป็นแต่ว่า อดนอนจนบ้านหมุนอะแล้วปวดหัวมาก
กูเคยไม่นอนมาสามวันแล้วหลง
นั่นคือระยะนั่นคือระยะเริ่มต้น เมื่อก่อนที่ผมแบบ
หลง
ติดเกมแรก
เคยไม่นอนมาสามวันไหมนะกูเคยนะ
ๆ นั่นแหละ ๆ ประมาณ ส สามสี่ วัน โอ้ คืน คืนวันที่ สาม อะ ไฟมันร่วง
ไม่ไม่ไม่หลงช่วงนั้นช่วงนั้นกูดีด
โดนเจอ
ช่วงนั้นกูดีดไงช่วงนั้นกูดีดที่ไม่นอน
อะไรนะครับ?
มา
สามวันสมัยวัยรุ่นสมัยเรียนอ่ะ
จบตาแล้ว
กูดีด
เรามาดูกันเถอะ
เคยเคยนอนดึกสุดแค่ตอนช่วงตีสี่อะแบบหลายๆคืนอะจน
ว่าจะรอดไหม
จบนะ
จนอาการออกบ้านหมุน
ถ้านอนตีสี่ถ้านอนตีห้าตีสามตีสี่มันต้องตื่นประมาณสี่โมงเช้าไปถึงปกติเวลา
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละประมาณนั้นแหละที่พอนอนดึกช่วงตี
ประมาณนั้น